สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เรามาพบกับ episode ที่ 2 นะคะ ในช่วงของบรรณฯ ชวนเล่นเกม บรรณฯ ชวนเล่นนะคะ แล้วก็เกม GEOGUESSR ค่ะ โดยวันนี้เราจะมา episode ที่ 2 ก็คือเราจะมาเล่นในอย่างที่ episode ที่ 1 ที่เราเล่นในจังหวัดสุโขทัยไปแล้วนะคะ อันนี้เรา episode ที่ 2 ก็คือในประเทศไทยหรือว่าไทยแลนด์นะคะ ที่ทุกจังหวัดในประเทศไทยของเราเลยเนาะ โดยเราจะหนูจะบอกคะแนนในส่วนของสุโขทัยก่อนนะคะเผื่อทุกคนลืมหรือว่าบางคนที่ยังไม่ได้ดูแล้วอยากไปดูว่า episode แรกเราเล่นอะไรกันไปบ้าง หรือว่า ผลคะแนนเป็นยังไงทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ โดยจะนำคะแนนที่บอกคะแนนของพี่ต้นก่อนนะคะ คือพี่ต้นใน episode ที่1 route ที่1นะคะพี่ต้นได้0คะแนนค่ะ
สวัสดีครับ
เย้
แล้วก็ episode ที่ของ episode ที่ 1 ของคะแนนพี่หลินนะคะ
ค่ะ
ก็จะคือ
ค่ะ
775 คะแนนค่ะ
เย้
แล้วก็ของเฟรมเองนะคะ 314 คะแนนค่ะ
เย้
ลืมค่ะ หนูลืมให้ทุกคนแนะนำตัวอีกรอบนึงเผื่อบางคนยังไม่รู้
ไม่เป็นไรแล้วแนะนำไปแล้วไปเลยครับ
โอเคค่ะ
ค่ะเผื่อทุกคนยังไม่รู้ก็คือ อันนี้คือพี่ต้นนะคะ และนี่คือพี่หลินค่ะ แล้วก็หนูเฟรมค่ะ
ครับมา
ค่ะ ในส่วน route ที่2หนูว่าเอาให้คนที่มีคะแนนนำที่สุดเล่นก่อน
เล่นก่อนเลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะกำหนดเวลาที่ค้นหาสถานที่น่ะกี่นาทีคะครั้งนี้ เพราะว่าของสุโขทัยเราใช้2นาที
สามก็ได้อ่ะสามดีกว่า
อ่ะลองดูเลื่อนลงมาข้างล่างเพ
เพก่อนเพก่อน
โอเค
เพ
แล้วก็เลื่อนแล้วก็ข้างล่าง
แล้วก็ลงมาตรงอันนั้นอ่ะ
อันนี้เหรอ
ติ๊ก
ปิด
ติ๊กปึ๊บลงมาครับ
ค่ะแล้วก็ลองเลื่อนลงมาอีก แล้วก็เพิ่มเวลา
สาม
เลยเราเกิดลดถอยถอยถอยอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค
โอเค
อ่ะ
ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะใน route ที่2นะคะ เราจะเล่นของในเกมใน part ของไทยแลนด์คือของประเทศไทยเนาะเราจะใช้เวลาในการค้นหาสถานที่นะคะ3นาทีนะคะ
ไทยแลนด์ค่ะ
โดยเริ่มที่พี่หลินเฟรมแล้วก็พี่ต้นค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะพร้อมค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยครับ
ไป
พร้อมก็เพิ่มเริ่มเลยค่ะ
ไป
ตื่นเต้น
แถมอุ้ย
โอ้โห
ทำไมเนี่ย
สุรินทร์ชัดๆสุรินทร์เลย
โอ้ย
ป่าเยอะ
สุรินทร์
ป่าแต่ป่าสักเยอะนะ
แบบนี้เหนือหรือเปล่าป่าสักเหรอ
สุรินทร์
หนูว่าอีสานว่ะ
สุรินทร์สุรินทร์เชื่อเลย
อ่า เดี๋ยวเราต้องไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ไม่มีป้าย
ไม่มีป้ายอะไรเลยอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
นี่ไงเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้า
ไม่ช่วยจ้าไปเดินหน้าต่อไป เราจะเดินหน้ากันต่อนะคะ
เราเดินไวอ่ะ พอเราเดินไวปุ๊บมันไม่เห็นหลักกิโล
มันไม่ม
ไม่เห็
ี
นป้ายข้างทางเลยอ่ะ
นี่เริ่มแล้วเริ่มเจอคนละ
เริ่มแล้วเริ่มทำหมู่บ้านแล้ว นี่นี่นี่ไปนี้ไปนี้ไปได้ไหม คือ ไป ขวาก่อน นี่นี่อันนี้ดูดิ
นี่ไง
ใช่ อะไรไหมคะ
เกาะช้างเกาะช้างอยู่ที่ไหนนะ
เกาะช้าง เกาะช้างอยู่ภูเก็ตไหม
น่าจะอยู่โซนใต้ไหม
ใต้
โซนใต้แต่หนูไม่รู้อ่ะเพราะว่าหนูไม่
ไปเลย
get เลยเหมือนกัน <laughs> เกาะช้าง
เกาะช้างอยู่เหนือ อยู่เหนืออยู่ใกล้ๆกับเชียงรายอ่ะ
เกาะช้างอ
จริง
ลาวหรือเปล่าอะไรน่ะ
ยู่ภูเก็ตไหม
ไม่รู้เลยอ่ะอันนี้พูดตรงๆเคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้ว่า
อันนี้น่าจะเลยไปมาเลเซียแล้วนะลิน
พังงา พัทย
บ้านเนี่ยอันนั้นอะไรอ่ะ
ปัตตานี
ปัตตานีมันไม่น่า
ยะลาอยู่นี่
นี่ต้องอยู่ บนต้องอยู่บนต้องอยู่บน
เกาะช้าง
เกาะกระบี่
อันนั้นเกาะอะไรเกาะลันตาน่ะภูเก็ตนครภูเก็ตอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะติ่งหนึ่งน่ะ
หรือมันอยู่กระบี่พีพีอะไรพวกนี้ป่ะเกาะช้างเกาะช้างภูเก็ตไหม
หนูไม่รู้อ่ะ
หาดใหญ่สงขลา
อันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้หมดเวลาไป1 นาที 30 วิ40 วิแล้วนะคะ
โอ้โหมีการติ๊กไว้ก่อนด้วยโอ้โ
เรามี
เอา
ห
บทเรียนรอบที่แล้ว
ไปหา
โอ้โห
episode ที่หนึ่งของพี่ต้นแล้วนะคะ
อ่ะงั้นไปหาก่อนถ้าเพราะว่าถ้าไม่ติ๊กไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะไม่รู้ไงคะ
มันจะต้องขึ้นเกาะช้างแถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะเป็นคะแนนเป็นศูนย์นะ
นี่ไงเกาะอะไรนะเกาะอะไรน้อยอ่ะ
อะไรอ่ะเกาะยาวใหญ่
เกาะมะพร้าวเกาะ
เกาะมะพร้าว
เกาะสีเลนสี
มันต้องอยู่ริมริมแล้วเกาะช้างอุ้ยไม่เคยไปด้วย
แต่มันยังไม่มีทะเลนะลองไปดูก่อนไหมก่อนที่เราจะมาเลื่อนดูตรงเนี้ยเหลือเวลาแค่50 วิเองนะ
50แล้วนะจ๊ะเกาะช้างมันไม่ได้อยู่นั่นเหรอตรงแถวแถวกับอะไรนะ
เกาะพีพีเดี๋ยวเกาะพีพีแล้ว
ภูเก็ตเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
หนูว่าต้องอยู่ภูเก็ตปะเกาะปู
เกาะปู
อยู่ตรงนั้นไหม
เกาะ
ไม่เอาดีกว่าเอ๊ะน่าจะอยู่แถวแถวชนไหม
พี่ต้น่น่ะพี่ต้น
ไม ไม่
ชลบุรีดิ
นั่นมันเกาะล้าน
คือพี่ต้นเกาะมะพร้าวอ่ะคือพี่ต้นอันนั้นน่ะ
หนูเคยไปเกาะล้านอะ
มันอยู่ตรัง
หุยอีก30 วิดูเวลาด้วยนะทุน
ไม่เป็นไรนั่นแล้ว
เกาะห้อง
มันอยู่ตรัง
แต่หาเกาะล้านไม่เจอเอ้ยเกาะช้าง
เธอต้องก็กดเธอต้องกดด้วยไหมล่ะ
นี่เกาะแล้วนี่ไง
คือหมายถึงว่ากดเกต
แต่ว่า
19 แล้ว19แล้ว
ไง 19แล้วเกิดอะไรไหม
มันอยู่ตรัง
3ที่ไหนอ่ะเชียงใหม
เฮ้ยทำไม่ ฮะ
เกาะช้างเชียงใหม่น่ะเห็นไหมมันขึ้นที่เชียงจังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่รู้ว่าอยู่อำเภอไหนลอง
อย่าไปตัดสินที่ว่าคำว่าเกาะช้าง
ไหนลองอันนี้เราซูมอันนี้เราซูมเข้าไปดูนะคะว่า
ทุกคน เราเกาะช้างเราก็นึกว่าอยู่เกาะช้าง
ว่า คือคิดว่าเป็นทะเลก็ถามแล้วนะ
ใช่
มัน
ว่าเรายังไม่เห็นทะเลเลยนะ
โถเอ้ย
อันนี้
เดี๋ยวนะ ได้ไหมอ่ะพี่ต้น <laughs> เดี๋ยวนะเท่าไหร่นะ3นะคะ รอบนี้พี่หลินได้3
เอ้ยเมา
ตายแล้ว
เอ๊
นี่
นี่นะคะตอนเรียนภูมิศาสตร์ไม่ได้ตั้งใจ
ก็ ไม่ตั้งใจ
นี่ครับ
นี่ครับอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้เลย
อยู่
ครับ อำเภออะไรก็ได้ครับหรือบอกอำเภอหรือว่าอะไรเนี่ย
ไหน ไหนก่อน
อยู่ใน
นี่ไง
โรงเรียน
สันหลวงเหรอบ้านสันหลวงอ่ะ
โห
แม่สายอยู่ติดใกล้ๆแถวแถวแม่สาย
อยู่แม่สายเลยครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเกาะช้างมันไม่ได้มีที่เดียว
ไม่ก็คือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าขึ้นต้นว่าเกาะอย่าคิดว่าเป็นภาคใต้
อ่า
<laughs> อย่างนี้ดีกว่าถ้าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าขึ้นต้นว่าเกาะอย่าคิดว่าเป็นภาคใต้อย่างนี้ดีกว่าหรือว่า
โอ
ครับต่อดีกว่าต่อดีกว่า
้
ต่อ
ครับ
ด้วยเฟลนะคะคนที่สอง
ไม่ต้องช้ำใจนะครับ
เฮ้ยเมาส์หายอ่ะ
3 คะแนนยังใกล้พี่อยู่เลย
หายเมาส์หายค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เออตื่นเต้นจังไม่
ระวังเมาส์หายนะ
อ่ะไป
จับโนนั่นน่ะสิอ่ะเริ่มค่ะ
สาม
อือหือ
อื้อหือ
ยังดีนะ
เดี๋ยว
ติ๊กไว้ก่อนเลยเชื่อในประเทศไทยแน่ๆนี่ไงหลวงพ่อโต
ใช่ในประเทศไทย
อยุธยาหรือเปล่า
เฮ้ยตากปะเนี่ย
นี่ไง
โนนทองโนนทองนี่คุณหรือเปล่านะ
วัดโนนทอง
นวลทองนี่ไงว่าบ้านนวลทองไงที่เขา
บ้านกล้วยบ้านพี่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แถวๆกับสุโขทัยนี่แหละ
เออเออ
ใช่ใช่
หนูไม่เชื่อใครหนูจะใช้เวลาให้ได้ หนูจะลองหา
นั่นไงเห็นริ้วทะเลไหมนู่นเห็นเมฆทะเลเลยแถวแถวทะเลแน่
อุ๊ยมีกังหันน่ะมีกังหันน่ะเมื่อ
ไหน
ไหน
กี้มีกังหันเหมือนที่อะไรนะที่เพชรบูรณ์น่ะแต่หนูก็คงไม่คิด
ไหน เขาค้อเขาค้อ
กาญจนบุรี
เอ้าไปหายไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเออช่างมันเถอะเนาะเสียเวลาเราไม่หาละ
เฮ้ย
มันจะต้องมีป้ายเขตก่อสร้างปะเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ไงป้าย
เออเฮ้ยนี่ป้ายหน่อยหน่อยอ่ะป้ายเขียวๆเนี่ยคือป้ายอะไรป้ายฟ้าๆเนี่ย
นะ
โอ้ยไม่เห็นนะ
นี่ไงนี่ไงรถบรรทุกคันนี้เนี่ยวิ่งแถวบ้านนี่เลยหน้าบ้านพี่ทุกวันเลย
เขากำลังทำทางด้วย
ไม่ใช่แล้วอ่ะนี่มีอะไรนี่
มีวัดเอ้ยนี่ไงนี่ไงอ่ะซูมเข้าไป
เฮ้ยโหมีวัดเลย
วัดอะไรอ่ะเอาเลย
วัดวัดวัดเสาห้า
นครราชสีมา
โอ้โห
ทำไมอ่ะทำไมเจาะจงแบบนี้
ได้จังหวัดแล้ว
คำอะไรก็ไม่รู้ไปหาก่อนไปหาจังหวัดก่อน
อืมรู้จังหวัดแล้ว
นครราชสีมาขอนแก่นอยู่ตรงนี้สกลนครอุบล นครราชสีมานี่ไง
บ้าไม่ใช่อันนี้มัน
ใช่ใช่มันต้องใช่
นครราชสีมาอยู่ใต้
มันคืออีสานคุณผู้ชายคุณพี่ต้นค่ะมันคือแต่เราไม่รู้ว่า
นี่เราจะซูมให้ไปถึงอำเภอเลยเหรอ
ใช่ใช่เนี่ย
จะเอาร้อยเอ้ยจะเอา5,000คะแนนเลยหรือไง
สำโรงว่าสำโรง
หนองอะไรก็ไม่ตำบลมันยาวมากเลยเมื่อกี้หนูเห็นเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวปักไว้แถวๆนี้ก่อนเนาะหนองสาทาก่อนเนาะหนองสาทาอะไรเนี่ยนครราชสีมาเนี่ย
เฮ้ย
คำ
วัดคำอะไรก็ไม่รู้
คำบุญนาค
คำขุนทศ
คำขุนทศ
เออ
อืม
คำขุนทศ ถ้าไม่ได้ก็จะปักอำเภอเมืองก่อนนะคะ
โนนแดง
อืม เดี๋ยว มันไปโคราชโคราชก็คือนครราชสีมา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่เมืองย่าโม
โคราช
เหลืออีกกี่วิ30วิเซ็นทรัล
30นั่นไงนครเทศบาลนครอ่ะ
ปักกลางๆไปเลยปักกลางๆไปเลย
ไม่มัน เออหนูปักกลางๆไปเลย
เอ้ยใช่ ปักกลางๆข้างไหนดีแล้ว
20แล้วนะ20วิสุดท้าย
20มา ลองค่ะ
โอ้โห พี่ต้น พี่ต้น
3,000คะแนน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูขอใส่คะแนนแป๊บหนึ่งนะ
โถเอ้ย
น่าจะรู้ว่าใครรอดแล้วสินะ
น่ากลัวจริง
3,000เดี๋ยวนะ3,000เท่าไหร่นะคะ404 455หู ไม่ไม่หัวเราะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมีเวิร์อีก
มาครับ
พี่ต้นเริ่มเลยไหมครับ
ผมเมาส์นี่นะ ฮึบ โอ้โห
ก็ดีกว่าของหนู
เฮ้ยนี่มันสนามกีฬานี่นะ
วิไลพละ
สุโขทัย
ใช่
เราเพิ่งไปมานี่มันพิโลกชัดๆพิโลกหรืออุตรดิตถ์
หืม ไอ้นั้นหรือเปล่า
พิโลกหรือลำปางนะ
ลำปางหรือเปล่าสนามกีฬากลางลำปางหรือเปล่า
ลองดูก่อนนะมันต้อง
ไม่น่าใช่หน้า PH อะไรอ่ะหน้า
PH เอ้ยนั่นมันมหาลัยเหรอ
มหาลัยอ่ะมันมีขึ้นบอกอยู่ PH ตรงเก้าอี้อ่ะ
การกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัย
โอ้โห เดี๋ยวอยู่ไหนนะ
นี่ดูนี่
เปิดแล้วขนมจีน
ขนมจีน
เพชรบูรณ์หรือเปล่า
เพชรบูรณ์ไม่มีสนามกีฬากลางเปล่าเฮ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยว
เพชรบูรณ์เขามีอันนั้นอยู่นะเขาอันนี้อาจจะเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาก็ได้นะเพชรบูรณ์เขาก็มีนะขนมจีนดังด้วยนะ
ใช่
มัน
อันนี้มีชื่อป้ายข้างหน้า
ใช่ขนมจีนเจ็ดสีอ่ะ
อีกข้างนึงอีกข้างนึงอีกข้างนึงนั่นน่ะป้ายข้างหน้าน่ะ
ขนมจีนเจริวเหรอ
เนี่ย
เกษตรแฟร์เอ้ย
ลองเลื่อนเข้าไปดีภูเก็ตเมืองภูเก็
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ภูเก็ตหัวหิ
ต
โอ๊ย
น
น่ากลัวว่ะพี่ต้น
โอ๊ย
พี่ต้นจะนำหรือเปล่า
ภูเก็ตอยู่ไหนนะ
ภูเก็ตอยู่เหนือ
ภู
แล้วไม่แล้วพี่หลินพาไปตะลุยภูเก็ตมาก่อนแล้วด้วยประเด็น <laughs> ประเด็นคืออยู่ตรงนี้
เมื่อกี้เราไปเที่ยวภูเก็ตมา เราอยาก
ภูเก
จังหวัดภู
ไปดู
็
เก็ตอำเภอเมืองด้วยอำเภอเมืองไปเลยอำเภอ
ตเอาติ๊กก่อน
เกาะช้างฉัน
เมืองไปเลยอ่ะเทศบาลเลยอ่ะเทศบาลภูเก็ตไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็หาคำว่าอะไรนะย่อก่อนนะย่อก่อนนะเลยเป็นนาทีเลยอ่ะจะเอาสัก5,000เนี่ย
สักพัก
งานเกษตรแฟร์อำเภอเมืองภูเก็ต
ไม่ สักพักพี่ต้นบอกว่าเอาสัก 5,000ไปเลยหามัวหาค่ะเวลาหมดได้ศูนย์อีก
บริเวณ สะพานหิน ให้ติ๊กไปก่อนติ๊กไปแล้วติ๊กไปแล้วแหม สะพานหินสินะ สะพานหิน อยู่ไหนนะ
น่ากลัวว่ะ คนเนี้ย
พอเธอก็หนาเมืองภูเก็ตแล้ว
ก็น่ะเอาภูเก็ตก็คือไปปักตรงจังหวัดเขาเลย
เขาก็อำเภอเมืองภูเก็ตอ่ะ
น่าจะเป็นอำเภอเมืองหรือเปล่า
หาสนามกีฬาก่อน
ขึ้นไปข้างบนอีกขึ้นมาข้างบนอีก
หาสนามกีฬาภูเก็ตก่อน
อันนี้มันอยู่นอกเมืองแล้วหรือเปล่าพี่ต้นต้องไปอยู่เล็กอีกเล็กอีกแล้วไปตรงที่คำว่าภูเก็ตเลยเหมือนที่หนูไปที่นครราชสีมาเมื่อกี้ นั่นอ่ะ มันจะอยู่ตรงเทศบาลมันจะอยู่ตรงคำว่าภูเก็ตเลย
ต้องซูมเข้าไปก่อนเดี๋ยวปึ๊บ ตรงนี้ติ๊กก่อนปึ๊บ
อืมแล้วก็ลองเลื่อนเข้าไปดิ
ปึ๊บปึ๊บ
น่าจะใกล้กว่า
หา กีฬาก่อน
อีก 30 วินะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรใจเย็นก็ได้
โอ้ย พี่หลินเครียดแล้ว เครียดแล้ว
เดี๋ยวนะหาสนามกีฬาก่อน
เราจะไม่ออกความคิดเห็นอะไรใดๆทั้งสิ้น
ภูเก็ต
อาจจะหมดเวลาก่อนก็ได้เราต้องคิดในแง่ดี
ภูเก็ตนี่แถวๆนี้ก็ได้นะ
เอาหาอีกพี่ต้นหาให้เจออำเภอเมืองภูเก็ตและสะพานหิน
อ่าลองเอาค่ะอีกเอา เมื่อกี้เห็นอะไรนะ
กลางสะพานหิน
ที่เป็นบิ๊กซีหรือเป็นอะไรแวบ
หมู่บ้านอะไรอะเตอะอะไรอะ
ๆหมู่บ้านเติมฝัน
สนามกีฬาเขาอยู่ไหนนะ
เติมฝันเหรอ ภูเก็ต2เขตชุมชน
6 5 4 3 2 1
พี่ต้นนึ่งแล้ว
หมดเวลา
โอ้โหเกือบไป
ของพี่ต้นตอนนี้นะคะใน episode ที่ 1 กับ 2 นะคะ รวมกันอยู่ที่ 4,651 คะแนนค่ะ ดูเหมือนจะคะแนนจะนำสุดด้วยนะคะประเด็น <laughs> ค่ะต่อไปนะคะ คนที่ 2 ค่ะพี่หลินนะคะ อยู่ที่เดี๋ยวขอลดสิ <laughs> อยู่ที่ 778 คะแนนค่ะนี่คะแนนของพี่หลินค่ะ
เย้
แล้วก็คนสุดท้ายของเฟรมนะคะ อยู่คะแนนอยู่ที่ 3,769 คะแนนค่ะ ทีนี้ episode ที่ 3